อ่ะ สวัสดีครับก็วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับนะที่นี่ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับมาที่นี่มีแต่รถสวยนะวันนี้นะครับผมจะพามาดูรถเข้าใหม่อีกคันหนึ่งนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยรถที่ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับเอามาจากไหนผมบอกเลยเป็นรถประมูลนะครับนะแทบจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นรถประมูลถามว่าบางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยรถประมูลไม่ดีนะรถเต็นท์ไม่ดีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนะครับแล้วค่อยตอบนะครับว่าดีหรือไม่ดีนะครับอ่ะ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูนะครับคันนี้นะครับเป็นรถเข้าใหม่นะอันนี้ผมเพิ่งซื้อมานะครับนะคันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Triton นะครับ Double Cab นะ สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ นะครับ โมเดลปี ยี่สิบสอง นะครับจดทะเบียนปี ยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันนะครับอันนี้เพิ่งซื้อมาเลยนะครับเพิ่งลงเทรลเลอร์มานะครับนะเดี๋ยวให้ดูลักษณะตัวรถก่อนนะครับตัวรถนะครับคันนี้บอกเลยว่าออกใหม่ป้ายแดงนะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะป้ายแดงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ รอบๆคันนะครับคันนี้ <coughs> หลักๆนะครับ ที่ผมเห็นนะมีริ้วรอยอยู่แค่นี้นะครับ ก็คือตรงนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องเอ่อเก็บสีนิดนึงนะครับมีกันชนหน้าคูดมาแค่นี้นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับอ่า คันนี้นะครับได้หูกระจกเป็นสีดำนะครับ มือเปิดนะครับก็เป็นสีดำนะครับอ่า นะนี่ยางก็ปียี่สิบสองนะครับยางก็ปียี่สิบสองนะโมเดลยี่สิบสองยางปียี่สิบสองนะครับ นี่ไฟท้ายนะครับ เอ่อ มือเปิดฝาท้ายก็เป็นสีดำเงาๆนะครับนะให้ดูโอ้นี่รายการประมูลยังติดมาอยู่เลยนะครับนะ นี่ตะเข็บตะเข็บนะครับฝาท้องฝาท้ายนะครับ เดิมหมดนะครับนะ คันนี้ บอกเลย โคตรใหม่อ่ะนะครับข้างนอกอาจจะดูเปื้อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะ นี่ให้ดู หัวหมอนนะครับพลาสติกยังอยู่เลยนะ นี่คันนี้อ่ะเดี๋ยวบิวเข้าข้างนู้นนะครับ นี่ คันนี้นะครับบอกเลย ให้ดู เลขไมล์นะครับนี่ เห็นไหมเอ่ย เก้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด กิโลนะครับนะคันนี้นะเลขไมล์ เก้าพัน กิโลนะครับ อ่า คันนี้เดี๋ยวเรามาให้ดู นะครับเอ่อ เอกสาร นะครับ book service นะครับโอ้อันนี้อันนี้อยู่กระทั่งนี่นี่เวลาสมมุติว่าลูกค้าที่ซื้อป้ายแดงนะ ซองสัญญาเช่าซื้อยังอยู่เลยนะนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับสมมติใครซื้อป้ายแดงนะจะเป็นสัญญาเช่าซื้อนะครับส่งมาจากทางไฟแนนซ์นะครับหรือธนาคารนะก็ส่งไปให้ลูกค้าที่บ้านนะอันนี้ยังอยู่เลยนะครับนี่สำเนาทะเบียนรถนะครับให้ดู รถคันนี้นะครับจดทะเบียนนะสามกุมภาพันธ์สองห้าหกหกนะครับโมเดลยี่สิบสองชัดเจนนะครับนะ รถยี่สิบสองนะครับจดยี่สิบสามนะ นี่อันนี้เป็นใบประเมินใบเกรดนะครับอ่าโอเค คันนี้ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องอันนี้กันดีกว่านะครับตัวรถนะผมให้ดูไปแล้วนะครับว่าภายนอกเป็นไงนะครับที่มาที่ไปนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเรียกนะครับบริษัท Go Inspection นะครับมาตรวจสอบนะครับโครงสร้างเครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับนะเพราะว่าผมอยากให้ลูกค้ามั่นใจนะครับว่ารถที่เราซื้อทุกคันเนี่ยนะครับ โครงสร้างเป็นไงนะครับตัวถังเป็นไงเครื่องยนต์เป็นไงนะครับ ผมไม่อยากมา คุยเองโม้เองเอ้ยรถผมสวยรถผมสวยนะครับเอาว่าเดี๋ยวลูกค้านะครับลองมาดูนะครับถ้าไม่เชื่อผมก็เรามีนะครับบริษัทนะครับที่เขารับตรวจสภาพรถนะครับก็จะมาออกเอกสารนะครับมาตรวจสภาพรถแล้วก็ออกเอกสารนะครับแล้วก็ certify ตัวรถมันเองดีกว่านะครับนะอ่าเรื่องเรื่องตัวรถจบไปนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ผมอยากให้ดูนะครับคันนี้นะครับ นี่ นะ รับประกันนะครับ เหมือนรถใหม่เลยนะครับคันนี้นะครับ ยังไม่ได้เข้าศูนย์เลยนะครับรอบแรกเนี่ยนะครับนี่ หมื่นโลยังไม่เข้านะคูปองหมื่นโลยังอยู่นะครับนะ คันนี้เอ่อเงื่อนไขรถใหม่นะครับเขารับประกัน หนึ่งแสนโลนะครับนะเป็น Diamond Warranty นะครับห้าปีแสนโลนะครับเพราะนั้นซื้อคันนี้ไปนะครับสบายใจได้นะครับว่ารถยังมีรับประกันนะครับห้าปีแสนโลนะแล้วก็เข้าศูนย์นี่ฟรีค่าแรงหมดนะครับนะฟรีค่าแรงถึงแสนโลนะนี่ให้ดูคูปอง นี่นะ นะฟรีฟรีฟรีค่าแรงถึงแสนโล นะครับนะเงื่อนไขการรับประกันก็คือนะครับ เหมือนป้ายแดงเลยนะครับนะไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าอันนี้นะรถมีปัญหาใครซ่อมใครดูแลใครยังไงนะครับเข้าศูนย์มิตซูได้เลยนะครับ อ่าเคลมเลยนะครับตามเงื่อนไขป้ายแดงอ่ะคันนี้ เดี๋ยวมาคุยเรื่องจัดไฟแนนซ์กันต่อดีกว่าบางคนบอกว่าเฮ้ย ซื้อป้ายแดงดีกว่าไหมอ่าอันนั้นก็แล้วแต่ลูกค้านะครับแต่คันนี้นะครับบอกว่าซื้อป้ายแดง หกแสนเก้าหมื่น นะครับ หกแสนเก้าหมื่น นี่เดี๋ยวผม ให้ดูว่าคันนี้นะ ผ่อนเดือนเท่าไหร่นะครับ เอ่อเดี๋ยวเราดูกันนะอ่ะ คร่าวๆแล้วกัน คันนี้นะถ้าสมมุติว่าคุณไปซื้อป้ายแดง นะครับ คุณจะผ่อนอยู่เดือนละ หนึ่งหมื่น กับแปดร้อยห้าสิบห้าบาทแต่วันนี้นะครับมาอยู่ที่ King Kong Big Car นะครับเป็นรถมือสองนะ ผ่อนอยู่เพียงนะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับออกรถศูนย์บาทนะครับไม่ต้องดาวนะผ่อน เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับเนี่ยบอกว่าเนี่ยเจ้าของเดิมออกป้ายแดงมาผ่อนเดือนละหมื่น นะครับเพิ่งจดทะเบียนเมื่อกุมภาเนี่ยเท่ากับว่ารถใช้ไปไม่กี่เดือนเองนะครับก็ ถ้าเกิดมาซื้อที่ผมตอนนี้นะ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับเงื่อนไขการรับประกันก็โห นะครับเหมือนป้ายแดงเป๊ะเลยนะครับนะแต่คุณไม่ต้องไปผ่อนเดือนละหมื่นนะครับคุณผ่อนเดือนละ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ก็ ฝากไว้เป็นทางเลือกอีกคันหนึ่งนะครับนะกับใครที่กำลังบอกว่า ดูนะครับรถกระบะเอาไว้ใช้งานนะครับสี่ประตูคันนี้นะ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับรถปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับรับประกันห้าปีนะครับแสนโลนะครับฟรีค่าแรงด้วยนะเข้าศูนย์อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาไปเข้าศูนย์ให้ หนึ่งครั้งนะครับเพื่อที่วารันตีมันจะได้ทำงานต่อนะครับนะเพราะนั้น ก็ เนี่ยให้ดูโหใหม่ใหม่มากๆอ่ะเนี่ยหัวมงหัวหมอนอยู่หมดนะครับเอกสารอยู่ครบนะ ก็ท่านใดนะครับที่ กำลังมองหารถใช้งานนะครับกลับบ้านปีใหม่คันนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะ ใหม่ทุกอย่างนะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะนะครับไอ้คันเก่าเอ๊ะแอร์บิลเราคันนั้นกี่ไมล์กี่พันโลวะเจ็ดพันโล
อ่ามีต่ำต่ำกว่าเจ็ดพัน
อ่าเจ็ดพันคันนั้นนะครับสีเทาเข้มนะก็ขายไปแล้วนะครับนะคันนี้ก็เลย เฮียเห็นว่ารถมันสวยนะครับนะได้สีขาวด้วยนะครับได้ไมล์ด้วยไมล์น้อยด้วยนะครับไมล์หลักพันนะก็ เอามาให้ลูกค้านะครับได้เป็นทางเลือกนะครับได้มีรถสวยๆรถดีๆนะครับเอาไว้ใช้งานแล้วก็ผ่อนถูกด้วยนะครับนะคันนี้นะครับ ราคาเงินสดนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับไม่ต้องถามนะว่าโปรโมชั่นอะไรนะครับคันนี้นี่บอกว่าเราตั้งราคาแบบเอาต่ำเตี้ยเลี่ยราดเลยนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็ แถมประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ
มีลูกค้าในไลฟ์บอกว่าขอดูภายนอกหน่อยค่ะ
อ๋ออยากดูภายนอก อ่าเดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยววนกันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
อ่าคุณอรพันธ์โอ้โหเต็นนี้รถสวยจริงขอบคุณมากครับคุณนนท์นลินทร์อ่ะอยากดูภายนอกได้เลยครับจัดให้ เดี๋ยวเราพาดูข้างหน้าอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับนะคันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ มีตำหนินิดนึงนะครับก็คือกันชนหน้าคูดมานะครับนะแค่นี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราเก็บสีให้ไม่เป็นไรนะครับแต่โครงสร้างโดยรวมนะครับไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรนะครับมีคูดมาแค่นั้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโฉม ก่อนที่จะ minor change ล่าสุดตอนนี้นะครับแต่ผมมองว่าตัวนี้ สวยกว่าตัวที่ minor change นะ ถ้าเชื่อเฮียก็ ลองดูนะครับนะคันนี้นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะไททันปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับจดทะเบียนเดือนกุมภานะจดทะเบียนเดือนกุมภาปีนี้นะครับนะรถไม่กี่เดือนเองนะครับ นะเลขไมล์ เก้าพัน นะครับทุกอย่าง เดิมหมดนะครับมีเดี๋ยวต้องเก็บสีกันชนหน้าตรงนั้นนิดเดียวเองนะครับนะนี่ให้ดู นี่ให้ดู นี่นะครับแม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับ คันนี้ได้กุญแจสองดอกครบนะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปเข้าศูนย์ให้อีกรอบหนึ่งนะครับนะก็จะได้มีวารันตีมีอะไรนะ ซื้อไปก็สบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งคนซื้อทั้งคนขายนะคนซื้อก็ เออเขาเรียกอะไรอ่ะสบายใจนะครับรถมีรับประกันจากศูนย์มิตซูนะ อ่า นะครับ อ่า อ๋อโอเคนี่นี่ก็คือไททันนะปียี่สิบสองจุดยี่สิบสามนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าผ่อนเดือน เจ็ดพันเจ็ดร้อย อ่า โอเค ก็ เดี๋ยวฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับใครที่อยากได้รถปีใหม่ๆนะครับไม่น้อยๆนะครับแล้วก็ผ่อนถูกด้วยนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทนะ ก็สนใจก็รีบทักมานะครับนะคันเก่ามาแป๊บเดียวก็ไปแล้วนะครับคันสีเทานะครับปียี่สิบสามเหมือนกัน ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับอันนี้ก็ขายไปแล้วนะคันนี้ใครอยากได้รีบเลยนะครับนะรถสวยอยู่ไม่นานนะครับนะโอเคขอบคุณมากครับ